การที่เราเอาลิงก์จาก Shopee มาวางในคลิปในโพสต์ของเราใน Facebook อะทำไมมันถึงขึ้นว่าไม่สามารถสร้างรายได้ในเนื้อหานี้ได้ จริงๆแล้วนะคะพี่เปิ้ลจะอธิบายให้ทุกท่านฟังนะคะว่า Facebook เขาขึ้นโปรแกรม Shopee Affiliate หรือว่าการตั้งค่า Affiliate นั้น ก็คือเขาอยากให้เราได้ค่าคอมจาก Shopee เนื่องจากเราเอาสินค้ามาวางในโพสต์ในคลิปนั่นเอง แต่ที่เขาขึ้นว่าสร้างรายได้ไม่ได้ หรือว่าไม่เข้าเกณฑ์ในการสร้างรายได้นี้ เนื่องจากอะไร พี่เปิ้ลจะอธิบายให้ฟังนะคะว่า ถ้าเราเอาลิงก์จาก Shopee มาวางในคลิปในโพสต์ของเรานะคะ ก่อนที่จะโพสต์น่ะ มันจะมีคำว่าสร้างรายได้ พอสร้างรายได้แล้วเราก็ไปเลือกสินค้าที่เราจะวางลิงก์ พอเราวางไปแล้วนะคะ ข้างล่างอ่ะจะมีคำว่าได้รับสปอนเซอร์ พอพี่นะคะ หลายคนจะเข้าใจเลยว่าได้รับสปอนเซอร์คือเราได้ค่าคอมจากสินค้าที่เราวางถูกไหมคะ ซึ่งในความเป็นจริงแล้วมันไม่ใช่นะคะ ทุกคนมันไม่ใช่เลยเข้าใจไหมนะ ทุกคนเข้าใจไหมนะ ตรงนี้น่ะ ถ้าเรากดเป็นสีน้ำเงิน แสดงว่า Shopee เข้าใจว่ามีคนมาจ้างให้เรารีวิวสินค้านะคะ มีคนมาจ้างให้เรารีวิวสินค้า เขาเป็นสปอนเซอร์ที่มาจ้างเรา เช่น เขามาจ้างพี่เปิ้ลให้เป็นรีวิวหมี่โคราชนะคะ สมมุติจ้างมาเท่าไหร่ยังไง พี่เปิ้ลก็จะติดเครื่องหมายสีน้ำเงินไว้ แถมทำเป็นแถบสีน้ำเงินไว้ว่า มีคนมาเป็นสปอนเซอร์ให้พี่เปิ้ลรีวิวสินค้านี้ แล้ว Facebook อ่ะ หลังจากที่เรากดนะ กดบันทึกเรียบร้อยโพสเรียบร้อยแล้ว เขาก็จะขึ้นว่า ได้รับสปอนเซอร์ ใต้ชื่อของเราอ่ะ บนคลิปมาค่ะ ได้รับสปอนเซอร์ใช่ไหม แล้ว Facebook อาจจะเข้าใจว่ามีคนมาจ้างให้เรารีวิวสินค้าให้เขา เขาจะไม่ปล่อยโฆษณาจากที่อื่นเข้ามาในคลิปหรือโพสต์ของเราเลย เนื่องจากเราได้รับสปอนเซอร์จากคนนั้นมาจ้างเรารีวิวสินค้า Facebook เขาก็จะให้โอกาสคนที่มาจ้างเราเต็มที่ เขาจะไม่ปล่อยโฆษณาอันไหนเลยเข้ามาในคลิปในโพสต์ของเรา เราก็เลยไม่สามารถสร้างรายได้จากโพสต์นั้นคลิปนั้น เนื่องจาก Facebook เข้าใจว่าเราได้รับสปอนเซอร์นะคะ เข้าใจเนาะ ทีนี้ถ้าพี่จะได้รับเงินค่าคอมจาก Shopee และได้เงินค่าคอมจาก Facebook พี่จะต้องไม่กดเป็นแถบสีน้ำเงินตรงสปอนเซอร์ ให้พี่ทำเป็นแถบสีเทา แล้วก็กดบันทึก พอเรากดบันทึกอะค่ะ Facebook เขาจะเข้าใจว่าเราได้นำลิงก์จาก Shopee เพื่อที่จะมารับค่าคอม และก็โฆษณา Facebook ก็จะเอามาเข้าคลิปเข้าโพสต์เราปกตินะคะ เนื่องจากเราไม่ได้ขึ้นว่าสปอนเซอร์ ได้รับสปอนเซอร์นั่นเอง Facebook เขาก็สามารถที่จะปล่อยโฆษณาเข้าคลิปเข้าโพสต์เราได้เต็มที่ เราถึงจะได้รับเงิน อันนี้ก็อาจจะเป็นอีกสาเหตุหนึ่งที่หลายท่านเข้าใจผิด เรามาทำความเข้าใจกันใหม่นะคะ ถ้าเราอยากได้เงินค่าคอมจาก Shopee แล้วก็ได้เงินจาก Facebook เราจะต้องไม่เปิดคำว่าสปอนเซอร์ใต้ตรงการสร้างรายได้ที่เอาลิงก์มาแปะนั่นเอง นะคะ หวังว่าทุกท่านจะเข้าใจเนาะพยายามอธิบายให้เข้าใจนะคะ จะได้มีรายได้กันทั่วหน้านะคะ ถ้าสงสัยอะไรก็ค่อยทักมาสอบถามกัน ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์บอกต่อกันด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สู้ๆค่ะ